โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลปากช่องครับผมก็มารับแฟนเช่นเคยครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับตอนนี้เราเข้าระบบ Xsend ยังไม่ได้เลยท่านผู้ชมทำยังไงดีเนาะครับผม ไม่มีกำลังใจในการทำคลิปเลย เราไปประมาทเองครับกด ยืนยันออกครับผม ตอนนี้ก็เข้าระบบยังไม่ได้เลยท่านผู้ชมทำไงดีครับผม คอมเมนต์ให้ผมหน่อยครับ เข้าระบบ Xsend ยังไม่ได้เลยครับผม ก็ใช้บัญชีเดิมอะแต่เข้ายังไม่ได้ครับท่านผู้ชม ครับวันนี้เราก็วันนี้ครับนั่งอยู่ หน้าโรงพยาบาลครับผม ดูบรรยากาศช่วงเย็นเนาะรถเยอะมากเลยครับ เพราะว่าถนนฝั่งนู้นครับเขาทำทางครับผมก็ทำทางใหม่ครับท่านผู้ชม ไปโอ้ ครับผม ฝั่งนู้นครับเขาทำทางใหม่ครับผม เขาลาดยางใหม่ครับเลยเขาก็มาวิ่งเส้น นอกนี่ครับ ผมดอกไม้สวยงามเลยครับ ประดับอย่างสวยเลยครับ ตกแต่งอย่างสวยเลยเป็นธรรมชาติมากเลยครับ ใบเงินใบทองครับท่านผู้ชม อากาศเย็นมากเลยครับ ช่วงเย็น ลมก็แรงครับผมสดชื่นมากเลยครับผม ช่วงเย็นครับรถเยอะมาก เพราะว่าเส้นกลางยังวิ่งยังไม่ได้ครับผมเพราะว่าเขาทำทางครับผมเขาทำทางใหม่เนาะ เลยเขามาวิ่งเส้นนอกนะครับผม รถเยอะครับ วันนี้เราก็มาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะ ก็คลิปสั้นๆครับผม ไม่มีอะไรมากครับท่านผู้ชม บรรยากาศครับ วันนี้ก็ฝนไม่ตกครับ มาตั้ง 3 วันละฝนไม่ตก ก็เวลาประมาณ 5 โมง 41 ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ วันนี้เราก็จะพูดอะไรดีเนาะก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจครับ ไปโอเคครับผม ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม คลิปสั้นๆเนาะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ บ๊ายบาย